ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ ช่องหญิง YouTube นะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกว่านหางจระเข้กันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะปลูกนะคะ ก็พามาชมก่อนว่าว่านหางจระเข้ ก็จะมี ต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ สายพันธุ์ต้นกาบใหญ่ กาบอวบมากเลยค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ใหญ่มากเลย กาบใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวเอาแขนเท่ากับ หนึ่งศอก เลยหนึ่งศอกเลยนะคะ ใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็ได้มาขยายไว้ตรงนี้แล้วนะคะ สายพันธุ์ใหญ่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คงจะ อืม ค่ะ เดี๋ยวพามาชม ค่ะ ส่วนมุมนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ เป็นสายพันธุ์เล็กนะคะ แต่ก็ต้นใหญ่ กาบใหญ่ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ก้านใหญ่ก็จะไม่เท่านะคะ ก็คงจะออกมาให้เป็นสวยงามนะคะ ค่ะ การปลูกว่านหางจระเข้ไว้ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้าน เพราะว่าว่านหางจระเข้นั้นมีประโยชน์จริงๆค่ะ ทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ตอนแรกก็ ของอาหญิงก็ยังไม่มาปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ ขอให้คุณยายฉลองมานะคะ พอปลูกไว้ขยายไปเรื่อยๆค่ะ มีเยอะๆเราก็มีความคิดว่าเรา อาอยากทำอะไรนะคะ ต่อมาก็สารพัดประโยชน์เลยค่ะ ข้างบ้านอีกหนึ่งอย่างก็ข้างบ้านก็ได้มาขอด้วยนะคะ เนี่ยค่ะนี่ ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกไว้เยอะแล้วนะคะ ขยาย ค่ะ เป็น กระถางตอนแรกก็ปลูกดอกไม้นะคะ ต่อมาก็ปลูกเอาที่เราได้ใช้ประโยชน์นะคะ ว่านหางจระเข้ค่ะ ก็เลือกมาปลูกนะคะ ก็ก้านใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่เป็นสายพันธุ์เล็กนะคะ นี่สวยเหมือนกันค่ะ ถ้าว่านหางจระเข้ออกดอกอย่างนี้ก็จะถือว่า มีโชคมีลาภนะคะ ค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะ เป็นไม้ประดับด้วยนะคะ สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ว่านหางจระเข้ค่ะ ขยายออกมาได้อีกหนึ่งระดับนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางว่านหางจระเข้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราปรุงดินดีๆ ใส่ดินผสมมูลขี้วัว แล้วก็ต้นใหญ่กาบใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็นต้นนี้สวยงามมาก ก็เลยจะเอาสองต้นนี้นะคะ ขยายออกไปโน่นเตรียมดินไว้แล้วค่ะ สอง กระถางนะคะ ปรุงดินอย่างดีเลยค่ะ ปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะ กับดินบ้านๆเรานะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวมาเอาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอา เปลี่ยนกระถางใหม่สองต้นนี้นะคะ รู้สึกว่าจะ ก้านใหญ่กาบใหญ่เหมือนเหมือนกันไข่ยาวมากเลยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณห้าสิบเซนเลยแหละ ยาวมาก ก้านใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย แต่สถานที่ของเขาคืออาจจะไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยจะย้ายไปตรงโน้นนะคะ ดิน อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางใหม่ กระถางชำรุดแล้ว อาจจะปรุงดินยังไม่พอนะคะ ได้มาสองต้น โอ้ ก้านใหญ่มาก กระถางมันชำรุด เดี๋ยวก็เปลี่ยนกระถางใหม่ เพราะว่ากระถางมันแตก อ่า นี่ เดี๋ยวเราไป กันเลยนะคะ ได้มา สองก้านใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้ยหักเลย หักเลยนะคะ โอ้ย อวบมากเลย ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ ปลูกว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้ก็จะตัดว่า เอาตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเอา โอ้ยหักอีกแล้วค่ะ อวบมากเลยหักอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม สองกิ่งสองก้านแล้วนะคะ ให้ขยายเต็มที่เลยโอ้ เดี๋ยวเอาขออันเล็กๆปักชำไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่หากระถางได้ก่อน แล้วถึงจะไปลงปลูกใหม่นะคะ อันนี้ก็สายพันธุ์ก้านใหญ่เหมือนกัน เราดึงออกมาจากกระถางใหญ่ เดี๋ยว ฝากปักชำไว้ก่อนค่ะ แล้วก็รดน้ำตามเลย อุ้ยสองก้าน ค่ะว่านหางจระเข้นี้ปลูกง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ แก้ร้อนใน สุดยอดเลยนะคะ กินก็ได้ใช้ทาก็ดีค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้าใครยังไม่ปลูกนะคะ ก็จะจะขยายกะว่าจะต่อไปนะคะกำลังทำความสะอาดค่ะ จะปลูกว่านหางจระเข้ให้เต็มสวนหน้าบ้านเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวรอมารอติดตามนะคะ ก็จะขยายสายพันธุ์ก้านใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะกำลังแตกออกมาเล็กๆแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะขยายเรื่อยๆนะคะ ก็ค่อยมาติดตามนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ คอยติดตามมานะคะ ขอมาค่ะ เดี๋ยว ช่องอาอิ๋งก็จะขยายสายพันธุ์เผื่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ใหญ่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหาที่ปลูกก่อน เดี๋ยวจะเอาดินมาเพิ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็จะปลูกออกมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาคอยติดตามค่ะ ยาวมากๆเลย ทองคำก็โผล่มาอีกแล้ว ก้านยาวมากๆเลยค่ะ ก็เลยต้องได้มาเปลี่ยนที่ให้อยู่ใหม่นะคะ เนี่ย สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ตอนนี้ช่องอาอิ๋ง YouTube ก็นำว่านหางจระเข้ก้านใหญ่ๆสวยๆนี้ไปทำสบู่แชมพูนะคะ ครีมอาบน้ำนะคะ สบู่เหลวนะคะ น้ำยาล้างจานสารพัดประโยชน์เลยนะคะ อันนี้ก็สายพันธุ์ใหญ่นะคะ แต่ยังต้องมาดูแลบำรุงใหม่นะคะ เอาดินดินดินยัง ดินตรงนี้อ๋อลืมบอกนะคะ ดินที่เอามาปลูกวันนี้ที่กิ่งดินเนี่ยผสมตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ เลยก้านใหญ่ก้านสวยมากๆเลย เพราะว่าปรุงดินแล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ดินบ้านๆเรานี่แหละค่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็ผสม ปุ๋ยคอกครึ่งต่อครึ่งกับดินนะคะ ดินบ้านๆเราดินใน ในนานะคะ ตรงนี้ก็ยังตรงนี้เอามาใส่เฉยเลยเอามาใส่ ตรงนี้ไม่ได้ปรุงผสมปุ๋ยคอกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยโตเนี่ยการที่เราปรุงดินก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวจะรื้อใหม่นะคะ สวยสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลย งามมากค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ ปลูกไว้ ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะจัดมุมใหม่นะคะ จัดมุมให้เป็น ว่านหางจระเข้หมดเลยนะคะ สวยมากนะคะนี่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ ให้หญิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลาไปก่อนจ้า โชคดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอขอให้สมความมาตรปรารถนานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขทั่วหน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ